จิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายหลงคุณ ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ แล้วก็มีใบ cert วิชา Neuroscience ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ ดูให้จบนะครับ ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด ข้อแรกครับ ให้เราส่งข้อความหาเขานะ พิมพ์เฉพาะชื่อ แล้วหายไป สอง ชั่วโมง แบบนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเงียบ มีอะไรหรือเปล่า นู่นนี่นั่น แล้วพอครบ สอง ชั่วโมง ให้คุณกลับมาบอกว่า เออ พอดีมีงานเข้าด่วน พอดีฉันจะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเธอ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับ แต่เทคนิคนี้อย่าใช้บ่อยๆนะครับ นานๆใช้ทีหนึ่ง ถ้าใช้บ่อยมันดูน่ารำคาญครับ แต่ช่วงที่หายไป สอง ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้เขาอะกังวลคิดแต่เรื่องของคุณครับ ไปสร้างเส้นสมองในศีรษะเขาเกี่ยวกับเรื่องของคุณครับ เป็นเซลล์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณ ข้อที่สอง cliffhanger หมายถึงให้เราอะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้เขาอะคอยคาดเดา คอยที่จะคิดถึงแต่เรื่องของเรา เช่น สมมุติว่าวันนี้คุณไปลองชุดว่ายน้ำ แล้วคุณก็ลองเอาแบบว่าเออ two piece แล้วก็มาทาบกับตัวเอง แล้วก็บอกว่าพี่คิดว่าถ้าหนูใส่ชุดเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง คือให้เขาไปจินตนาการนะครับว่าคุณอ่ะโอ้ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำ two piece จะเป็นยังไง ผู้ชายคิดเรื่องบนเตียงเนี่ยวันละ สิบเก้า ครั้งอยู่แล้ว มันก็ทำให้สมองเขาอะคิดแต่เรื่องคุณใส่ชุดว่ายน้ำนึกออกไหมนะครับ คือเป้าหมายก็คือว่าให้เรื่องคุณอะไปอยู่ในหัวเขามากที่สุด ฝังชิปนะครับ ฝังเรื่องของคุณอะเข้าไปในศีรษะเขาให้มากที่สุด หรืออยู่ๆเราก็โพสต์รูปดอกไม้ มีเหมือนกับว่ามีคนมาให้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะนะครับ ลูกค้าเอาดอกไม้มาให้คุณ คุณก็โพสต์อย่างเงี้ย คือในใจเขาจะคิดแล้วว่าต้องมีผู้ชายคนอื่นเอามาให้แน่นอน เขาก็จะคิดถึงว่าเอ๊ะแล้วใครล่ะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ คือเรียกว่าให้เขาอะเหมือนกับเกาะปากเหวอยู่ตลอดเวลา เขาลุ้นเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ ข้อที่สาม fearless state concept หมายถึงตื่นนอนตอนเช้าให้คุณหาพวกคลิปแรงบันดาลใจนะครับ เพลงแรงบันดาลใจหรือว่าพวกคำพูดแรงบันดาลใจต่างๆ ให้เปิดนะครับ ทุกเช้าตื่นมาเลยนะครับ ก่อน สามสิบนาทีหลังหลังหลังตื่นนอนนั่งสมาธิเสร็จให้คุณเปิดเพลงพวกนี้เลย เพราะมันจะปลุกพลังคุณครับ มันจะทำให้คุณอ่ะมีเสน่ห์โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะอะไร เพราะว่าคุณปล่อยวางครับ คุณไม่ยึดติด คุณอ่ะไม่กลัวที่จะเสียเขาไป แล้วเวลาคุณตอบเท็กซ์เขาหรือว่าคุณคุยโทรศัพท์เขาเขาจะสัมผัสได้ว่าคุณอ่ะอยู่ใน state นะครับ หรือว่าอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ไม่แคร์นะครับ ไม่สนใจเอ่อคือคุณไม่ได้กลัว ไม่ได้ถือเขาว่าเหนือกว่าคุณ แบบนี้คนจะให้ความเคารพเราครับ เมื่อไหร่ที่เราไปทำตัวต่ำกว่าคนอื่น คนจะไม่มีทางเคารพคุณครับ แล้วไม่มีใครจะเอาคนที่เขาไม่เคารพมาทำแฟนมาเป็นแฟนนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับ อยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ